สนับสนุนโดย บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์สผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด มิลกี้เวย์ เทสโก้โลตัส
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Owner คนหัวแถว สัปดาห์นี้พบกับดิฉัน ธนสรอมาตยกุล รับหน้าที่แทนคุณป๊อปนรัตน์ที่ติดภารกิจอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ จากวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน สร้างการรับรู้แบรนด์ที่เข้าถึงใจผู้บริโภคมาอย่างต่อเนื่อง กับการบริการที่ดีกว่ามาตรฐาน จึงไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมบริษัท โตโยต้า เค มอเตอร์ส ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด จึงสามารถสร้างความประทับใจในคุณภาพของสินค้าแก่ลูกค้าทำให้เกิดความผูกพันระยะยาว ระหว่าง เค มอเตอร์ส และตัวผู้บริโภคค่ะ ส่วนก้าวแรก ก้าวต่อมา ก้าวปัจจุบัน และก้าวแห่งอนาคตของบริษัท เค มอเตอร์ส จะมีทิศทางเป็นอย่างไร คงจะต้องให้ผู้บริหารไฟแรงจากองค์กรแห่งนี้มาเล่าให้เราฟังกันนะคะ แขกรับเชิญที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้นะคะ เป็นผู้บริหารหนุ่มไฟแรง นั่นก็คือคุณจิรเดช สมภพรุ่งโรจน์ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท โตโยต้า เค มอเตอร์ส ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด ตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ทางรายการ The Owner คนหัวแถวนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณหนุ่มหรือว่าคุณจิรเดช
ครับ
มาพูดคุยกับเรานะคะขออนุญาตเรียกว่าคุณหนุ่มแล้วกันนะคะ
ยินดีครับ ได้ครับ
คำถามแรกสำหรับวันนี้เลย อยากจะทราบถึงประวัติความเป็นมาเป็นไปของทางบริษัท โตโยต้า เค มอเตอร์ส ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร
ก็บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ของเรานะครับ ก็ได้เริ่มก่อตั้งขึ้นตั้งแต่พ.ศ. 2520 นะครับ โดยท่านประธานบริษัทก็คือคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ ซึ่งเป็นคุณพ่อนะครับ ซึ่งเริ่มแรกของการดำเนินธุรกิจเนี่ย โตโยต้าเคมอเตอร์ของเราเนี่ยก็เป็น dealer ที่เล็กๆนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ท่านด้วยความสามารถของท่านนะครับ และวิสัยทัศน์ก็ได้เริ่มขยายธุรกิจนะครับ ก็มีการขยาย โชว์รูมสาขาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีทั้งหมด 20 สาขา ซึ่งจะมี 17 สาขาที่มีฝ่ายขายและศูนย์บริการครบวงจร 17 สาขา แล้วก็จะมี ที่ขายเพียงอย่างเดียวเนี่ย3สาขา
ค่ะ
นะครับแล้วก็โชว์รูมที่เปิดใหม่ล่าสุดก็จะเป็นโชว์รูมสาขาวิภาวดี 60 นะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของ ยอดขายเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจากเริ่มต้นของการดำเนินธุรกิจเนี่ยเราก็จะเป็นการดำเนินธุรกิจที่ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับจนปัจจุบันเนี่ย มีการขยายตัวของตลาดและ
ค่ะ
สิ่งที่เรามีการขยายในเรื่องของสาขาทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับแล้วก็มียอดขายมากกว่า
อืม
30,000 คันในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มี
ค่ะ
ศูนย์รถเข้าศูนย์บริการเนี่ยมากกว่า 250,000 คันต่อปีเช่นกัน
ค่ะก็คือธุรกิจนี้คุณพ่อเป็นคนริเริ่มมาใช่ไหมคะแล้วก็ส่งต่อมายังคุณหนุ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าถามตรงๆแล้วคือเรียกได้เลยถ้าพูดเป็นคำไทยก็คือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ครับ ครับ
หรือเรียกได้ว่าหล่นใต้ต้นก็ว่าได้นะคะทีนี้เรื่องของการวางตัวเรื่องของการทำงานเป็นยังไงบ้างคะมีอุปสรรคไหม
ครับ จุดตั้งต้นนะครับก็คือเราต้องเริ่มไปทำงานตั้งแต่ พนักงานขายเลยนะครับซึ่งผมเริ่ม
อืม
งานเนี่ยก็คือตั้งแต่พ.ศ. 2538
ค่ะ
นะครับซึ่งในครั้งแรกที่เริ่มเข้ามาทำงานเนี่ยก็ไม่ได้มาเป็นผู้บริหาร
อืม
นะครับก็ทางคุณพ่อก็ได้ให้ทางผมเนี่ยได้ลงไป ขายรถกับลูกค้าจริงๆนะครับซึ่ง
ค่ะ
เราก็จะต้องทำเอกสารมีการขายรถลูกค้าแล้วก็รวมถึงมีการส่งมอบรถลูกค้า ทุกๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การดีลกับลูกค้าโดยตรงหรือในเรื่องของ operation ต่างๆเนี่ย จนมาถึงวันนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์มากๆเพราะว่า เราก็สามารถที่จะได้ คลุกคลีกับลูกน้องนะครับแล้วก็ได้แก้ปัญหาให้กับลูกน้องได้ทราบถึงปัญหาที่แท้จริงว่าในสิ่งที่เรา ได้ลงไปทำงานจริงๆแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ ปัจจุบันก็เป็นที่ยอมรับของพนักงานแล้วก็เป็นที่ไว้วางใจของพนักงานด้วยเช่นกัน
การทำงานระหว่างคนสองรุ่นก็คืออาจจะเป็นคุณพ่อแล้วก็คุณหนุ่มเองนะคะ
ครับ ครับ
มีข้อดีข้อเสียอย่างไรคะ
ในสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็ท่านผู้บริหารทุกๆท่านนะครับพี่น้อง ทุกท่านที่ได้ทำงานร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้เห็นว่า สิ่งหนึ่งของคนในสมัยก่อนเนี่ย ท่านได้มีความ มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน
อืม
กว่าจะประสบความสำเร็จในถึงทุกวันนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
ท่านก็มีจุดเหล่านี้เนี่ยมากๆซึ่ง พวกเราทุกคนเนี่ยได้เล็งเห็นแล้วก็ได้เอามาเป็นตัวอย่างในการที่จะทำงานในปัจจุบันให้ประสบความสำเร็จอย่างท่านประธาน
ค่ะ อืม
ก็คือคุณพ่อนะครับ
ค่ะก็คือทราบมาว่าการทำงานตั้งแต่รุ่นสมัยคุณพ่อจนมาถึงรุ่นคุณหนุ่มเนี่ยก็จะเน้นอยู่ตลอดเวลาเรื่องของการบริการก่อนการขายและหลังการขายใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
คือแล้วเรามีวิธีบอกพนักงานยังไงแนะนำพนักงานในองค์กรของเรายังไงอะคะ
ก่อนอื่นเราก็คงจะต้องมีการ บริการลูกค้าหรือว่าดูแลพนักงานให้ดีก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าก่อนที่จะให้พนักงานเนี่ยมีความรู้สึกหรือมีจิตใจที่จะบริการเราต้องทำจากภายในก็คือ
ค่ะ
เราจะต้ององค์กรเราจะต้องทำให้พนักงานเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีนะครับและหลังจากนั้นเนี่ย ในเรื่องของการให้ความรู้หรือให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลลูกค้าว่าเป็นอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าเขาก็คงเต็มใจในการที่จะดูแลลูกค้าของ โตโยต้า เค มอเตอร์ ด้วยเช่นกัน
ค่ะคุณผู้ชมคิดเหมือนดิฉันไหมคะว่าความมั่นใจของคนรุ่นเก่าที่ส่งต่อมายังคนรุ่นใหม่เป็นอาวุธสำคัญนะคะสำหรับธุรกิจครอบครัวเลยทีเดียวเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่นะคะไปพบกับช่วง On the Move เกาะติดความเคลื่อนไหวในแวดวงธุรกิจแล้วกลับมาพบกับดิฉันและคนหัวแถวของเรากันต่อค่ะ
บริษัทพนาสิริเดเวล็อปเมนต์จำกัดนำโดยคุณถาพลพนาเศรษฐ์ประธานกรรมการบริหารแถลงข่าวเปิดตัวโครงการทาวน์โฮมพนาสิริเรสซิเดนต์เกษตรนวมินทร์โครงการใหม่ในรอบ 5 ปีโมเดิร์นทาวน์โฮม 3 ชั้น มูลค่ากว่า 500 ล้านบาท โชว์บ้านตัวอย่างดีไซน์โมเดิร์นมั่นใจปิดการขายได้ภายใน 3 เดือน แย้มแผนลงทุนระยะยาว เล็งที่ดินไว้หลายแปลง ทั้งในกรุงเทพและหัวเมืองใหญ่ๆ
Hero Service Plus ให้บริการหลังการขายเรื่องของ ลูกค้ารถเสียหรือลูกค้าน้ำมันหมด หรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของตัวรถเนี่ย เราจะดูแลลูกค้าในยามที่ลูกค้ามีความต้องการที่จะให้เราช่วยหรือยามฉุกเฉิน
บ่อยครั้งที่คุณเจ็บป่วย การได้รับการรักษาที่ถูกต้องรวดเร็ว อาจดูไกลเกินเอื้อม จนทำให้คุณหายป่วยช้าลง ที่ AXA เราสร้างมาตรฐานใหม่ของการประกันสุขภาพ ช่วยเปิดโอกาสให้คุณเข้าถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนับพันคนได้อย่างง่ายดายทั้งในและต่างประเทศ ด้วยแผนประกันสุขภาพของ AXA มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับการรักษาที่ถูกต้อง AXA นิยามใหม่ของมาตรฐาน
เราเรียนรู้เรื่องเก่าบ้าง ใหม่บ้าง ก็ตอนกินข้าว นัดครั้งแรกก็กินข้าว งอนทีไรก็อดข้าว ใต้ไข่มีกะเพราใต้กะเพรามีข้าว ละครทุกตอนมีฉากกินข้าว เรารู้ว่าใครรักเราก็ตอนกินข้าว เรากินข้าวกันทุกวัน ข้าวต้องสายพันธุ์ดี ปลูกดี ผลิตดี ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี
ไม่อยากจะ present อะไรนะคะ รับรองว่าน่าใช้สุดๆ ไม่มีปัญหากวนใจคุณพี่ค่ะ ปัญหาก็เหมือนกันไร้กังวลทีเดียวอ้าว จริงไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่ไม่ใช่รุ่นนี้ต้องเสียใจมากๆ และการันตีไม่มีปัญหา <laughs> คีย์บอร์ดหลุด
ซื้อสินค้าไอทีอย่าดูแต่พริตตี้มองหาสัญลักษณ์ Trusted by Synnex ของเขาดีบริการหลังการขายเยี่ยม
สนับสนุนโดย พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย ไทยซัมซุงประกันชีวิต บอสซินี่
การที่จะครองตำแหน่งคนหัวแถวนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะคะ แต่จะทำอย่างไรให้ตำแหน่งนั้นอยู่กับเราไปนานๆ วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกับผู้บริหารนะคะ ซึ่งเป็นคนหัวแถวของเราจะมาพูดคุยถึงเคล็ดลับว่าทำอย่างไรให้องค์กรของเขาประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและยาวนานค่ะ คุณหนุ่มคะปัจจุบันนี้คืออย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียว ทางบริษัท โตโยต้า เค มอเตอร์ส มีจุดแข็งอย่างไรให้ไปสู้กับบริษัทอื่นได้คะ
โตโยต้า เค มอเตอร์เนี่ยปัจจุบัน ก็มีหลายๆจุดแข็งที่ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะ ยืนหยัดแล้วก็แข่งขันกับคู่แข่งขันได้นะครับ
ค่ะ
จุดหลักๆของโตโยต้า เค มอเตอร์ก็คือข้อที่1เนี่ย จากที่ผมเรียนให้ทราบก็คือเราเป็น ตัวแทนจำหน่ายโตโยต้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับซึ่งโควต้าของเราในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้เราสามารถที่จะขายรถแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะได้รับรถเร็วกว่า คู่แข่งขันนะครับอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2ก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
โชว์รูมและศูนย์บริการนะครับที่เรามีเปิด ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับมีกว่า 20 แห่งซึ่งเราก็จะมีจำนวนสาขาที่ครอบคลุมในเขตกรุงเทพเพื่อรองรับกับการใช้บริการของลูกค้าด้วยเช่นกัน นะครับข้อที่3ก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
การที่เรามีช่างผู้ชำนาญการนะครับโดยการันตีจากการที่เราเนี่ยได้มีช่างที่ชนะเลิศจากการแข่งขันทักษะการบริการของลูกค้าของ Toyota นะครับซึ่ง
ค่ะ
Toyota K Motor เนี่ยก็สามารถที่จะได้รับรางวัลในทุกๆปี
อืม
มากกว่า 15 ปีติดต่อกันซึ่งยังไม่เคยมีใครได้รับมาก่อนครับ
แล้วในส่วนของอนาคตล่ะคะมีการวางแผนบริษัท K Motors ไว้อย่างไรบ้างคะ
อนาคตเนี่ยเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สามารถที่จะ แข่งขันกับคู่แข่งได้นะครับก็คือ สิ่งที่บริษัทได้ทำอยู่นะครับในปัจจุบันก็คือ 1 เรา มุ่งมั่นที่จะ ปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ขององค์กร
อา ค่ะ
ให้ดีในสายตาของลูกค้า
อืม
เราไม่ได้เปลี่ยนแปลง ในความเป็นตัวเอง
อืม
นะครับแต่เราพยายามที่จะหาจุดเด่นและตอกย้ำ
ค่ะ
ในความเป็นตัวเองตัวของ เคมอเตอร์ ให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการปรับทัศนคติของพนักงานทุกๆท่านนะครับในองค์กรของบริษัทเนี่ยให้มี direction ที่ เป็นในแนวทางเดียวกัน
อืม
นะครับซึ่งเราจะได้ไปด้วยกันได้นะข้อที่2ก็คือ
ค่ะ
เรามุ่งมั่นที่จะ ทำมาตรฐานของ โตโยต้า เค มอเตอร์ เนี่ยให้เหนือกว่าคู่แข่ง
อืม
นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็มี
ค่ะ
จุดในการที่จะ ปรับในส่วนตรงนี้2จุดก็คือข้อที่1ก็คือเราจะมีบริการเราเรียกว่า Hero Service Plus นะครับซึ่งบริการ
ค่ะ
Hero Service Plus ของเราเนี่ยนะครับก็คือจะให้กับลูกค้าที่ซื้อรถกับ Toyota K Motor เท่านั้นนะครับบริการนี้จะเป็นบริการที่
อืม
ให้บริการหลังการขายนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการในเรื่องของตัวรถยนต์เองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ลูกค้ารถเสีย
อืม
หรือลูกค้าน้ำมันหมด
ค่ะ
หรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของตัวรถเนี่ย เราจะดูแลลูกค้าในยามที่ลูกค้ามีความต้องการที่จะให้เราช่วยหรืออย่างฉุกเฉินจุดสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ก็คือ เราพยายามมุ่งมั่นที่จะ ดำเนิน ธุรกิจให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์และพันธกิจของบริษัท
ค่ะ
นะครับก็คือวิสัยทัศน์ของบริษัทก็คือเราจะเป็นผู้แทนจำหน่ายรถยนต์และ ศูนย์บริการของคนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลโดยสโลแกนของ Toyota K Motor ก็คือ Drive Better Together นะครับก็คือเราต้องการที่จะ
ค่ะ
ก้าวไปด้วยกันเพื่อวันที่ดีกว่า
อื
สำหรับพนักงานของ
ม
K Motor แล้วก็ลูกค้าของ K Motor ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะถ้าจะเปรียบเทียบองค์กรต่างๆแล้วคงจะไม่ต่างอะไรไปกับร้านอาหารหรือว่าครอบครัวค่ะถ้าองค์กรไหนมีผู้บริหารที่เก่งองค์กรนั้นก็จะมีบุคลากรที่มีคุณภาพโดดเด่นตามไปด้วยเหมือนอย่างเช่นบริษัท โตโยต้า เค มอเตอร์ส แห่งนี้ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายค่ะ
การที่เราได้ลงไป ทำงานแล้วก็ได้ลงไปดูแล ในส่วนงานของเราเองเนี่ยเราจะสามารถทราบถึงปัญหาที่แท้จริงแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจในการทำงานได้รวดเร็ว นะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงกับลูกค้าได้ทุกๆท่านด้วย
รถชนไม่มีรถใช้ TQM Motor Add-on จ่ายสูงสุดครั้งละ 3,000 บาท รถชนเจ็บนอนโรงพยาบาล TQM Motor Add-on จ่ายสูงสุดครั้งละ 90,000 บาท TQM ปลอบขวัญประกันเสริม เริ่มต้นเพียง 1,800 บาท พร้อมบริการฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง ซื้อได้ที่แรกที่เดียวที่ TQM โทรเดี๋ยวนี้ที่ 02 150 8555 เบอร์เดียวคุ้ม
มีประกันรถชั้นไหนอยู่ก็ซื้อเสริมได้ ไม่ต้องรอประกันหมด โทรเลยนะครับ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
ทานอะไรดีครับ
งั้นขอสลัดน้ำใส
เป็ดอบซอส
สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะอันนี้
อันนี้ อันนี้
อันนี้ด้วยค่ะ แล้วเครื่องดื่ม Being Body Line ค่ะ
Being Body Line ครับ
หุ่นดีเริ่มต้นจากความสดชื่น แค่รู้จักเลือก ใหม่ Being Body Line มีใยอาหารสูง 13,000 มิลลิกรัม
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น พอลลาเนอร์ นิตยสารออโต้พรีวิว
ในช่วงพักเบรกโฆษณาเมื่อสักครู่นี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหนุ่มนะคะ ถึงได้รู้ว่าคุณหนุ่มนอกจากจะเป็นผู้บริหารที่ทำงานเคร่งเครียดหนักแล้ว ยังเล่นกีฬาอีกด้วย กีฬาที่คุณหนุ่มชื่นชอบเป็นกีฬากอล์ฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่อยากทราบว่าทำไมผู้บริหารถึงมักจะชอบกีฬากอล์ฟกัน มีหลายคนสงสัยค่ะ
จริงๆแล้ว กอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่ เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางผมกับลูกค้าเนี่ย ได้ มีโอกาสได้พบปะกันนะครับซึ่ง เป็นการลดช่องว่างระหว่างตัวผมเองกับลูกค้านะครับ
ค่ะ
ทำให้ ตัวผมเองสามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าได้แล้วก็ เวลามีปัญหาหรือว่ามีการคุยเรื่องธุรกิจกันบ้างนะครับก็จะทำให้เราทราบถึงปัญหาแล้วก็ได้ทราบถึงในสิ่งที่ลูกค้าชอบด้วยนอกเหนือจาก connection แล้วเราก็ควรจะมี relation กับลูกค้าซึ่งสองอย่างมันต้องไปด้วยกัน ครับ
ในส่วนของตัวคุณหนุ่มเองมองว่าเป็นนักบริหารแบบไหนคะ
ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าผมเป็น นักบริหารที่ลงมือทำ
อืม
นะครับเพราะว่า การที่เราได้ลงไป ทำงานแล้วก็ได้ลงไปดูแล ในส่วนงานของเราเองเนี่ยเราจะสามารถทราบถึงปัญหาที่แท้จริงแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจในการทำงานได้รวดเร็ว นะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงกับลูกค้าได้ทุกๆท่านด้วยนะครับ
ค่ะแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของสัญลักษณ์ล่ะคะให้คุณหนุ่มลองนึกนิดนึงว่าเป็นอะไรดี อะไรที่คิดว่าตรงกับตัวคุณหนุ่มมากที่สุดเพราะอะไร
สัญลักษณ์เหรอครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นเครื่องหมายบวกมั้งครับ
กากบาทบวกงี้
เป็นเครื่องหมายบวกเพราะว่า
ค่ะ
ผมคิดว่า ตัวผมเองเนี่ยผมมีมุมมองที่เป็นบวกในทุกๆด้านนะครับ
อืมค่ะ
ก็ จะเป็นการคิดหรือแก้ปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ในเชิงของการให้กำลังใจตัวเองนะครับว่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาได้โดยที่ เราสามารถที่จะ ค่อยๆแก้ นะครับแล้วก็ทุกอย่างสามารถทำได้อาจจะเป็นช่วงเวลาปัจจุบันหรือในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ เป็นที่มุมมองและทัศนคติของตัวเราครับ
ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าผู้บริหารคิดบวกแล้ว
ครับ
บุคลากรในองค์กรนั้นๆก็จะบวกตามไปด้วยใช่ไหมคะ
เช่นกันครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราควรจะต้องคิดบวกกันนะคะสุดท้ายอยากจะให้คุณหนุ่มนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่อยากจะเป็นคนหัวแถวค่ะ
ผมคิดว่าทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือจะเป็นพนักงานนะครับการที่ จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเราเองก็คือตัวเราจะต้องมีความตั้งใจนะครับแล้วก็ทุ่มเท ในการทำงานแล้วก็มีความรับผิดชอบ นะครับ เมื่อไหร่รู้จักเวลาและหน้าที่เนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ ทุกๆท่านนะครับประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับแล้วก็ ทุกท่านก็สามารถที่จะเป็นคนหัวแถวได้เช่นกัน
วันนี้ดิฉันนะคะแล้วก็รายการคนหัวแถวต้องขอขอบพระคุณคุณหนุ่มจิรเดช สมภพรุ่งโรจน์นะคะรองกรรมการผู้จัดการบริษัท โตโยต้า เค มอเตอร์ส ผู้จำหน่าย โตโยต้า จำกัดที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการแล้วก็มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจะจบรายการนะคะเราจะไปพบกับแนนน่าในช่วงคนช่างคิดสักครู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ แนนน่ากลับมาพบกับทุกท่านในช่วงคนช่างคิดแล้วนะคะ เมื่อพูดถึงสารสกัดโอเมก้า 3 อันทรงคุณค่าต่อสมองและร่างกาย หลายคนคงคุ้นชินว่าเป็นสารสกัดในน้ำมันปลาหรือ fish oil แต่ในปัจจุบันมนุษย์ค้นพบสารโอเมก้า 3 ในสารสกัดธรรมชาติที่เรียกว่าน้ำมันงาม่อน ซึ่งแม้แต่ผู้ที่ไม่บริโภคเนื้อสัตว์ก็สามารถบริโภคเพื่อบำรุงสุขภาพได้เช่นกันค่ะ
น้ำมันงาม่อนเป็นน้ำมันที่บีบจากเมล็ดงาม่อน นิยมผลิตโดยขบวนการบีบเย็นไม่ใช้ความร้อนนะครับ เป็นน้ำมันบริสุทธิ์จากธรรมชาติ 100% สีเหลือง จึงทำให้สารประกอบที่มีประโยชน์ยังคงอยู่ไม่ถูกทำลายด้วยความร้อนครับ ในน้ำมันงาม่อนนั้นมีโอเมก้า 3 ALA อยู่มากถึง 55-60% ซึ่งปกติจะพบโอเมก้า 3 ในน้ำมันปลา เพราะฉะนั้นจึงเหมาะสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะครับ หรือว่ากินมังสวิรัติ เมื่อรับประทานน้ำมันงาม่อน โอเมก้า 3 นี้จะถูกเอนไซม์ delta 6 desaturase ในร่างกาย เปลี่ยนเป็นสาร EPA และ DHA ซึ่งสารทั้งสองสำคัญต่อการสร้างเซลล์ membrane สรรพคุณและประโยชน์ของน้ำมันงาม่อนได้แก่ มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง มีฟอสฟอรัสมากกว่าพืชทั่วไป 40 เท่า และแคลเซียมมากกว่าพืชทั่วไปถึง 20 เท่า มีวิตามิน B มีสารเซซามอนที่ช่วยป้องกันมะเร็ง และชะลอความแก่ได้ด้วยนะครับ มีน้ำมันหอมระเหยจากใบ สามารถใช้แต่งกลิ่นอาหาร ลดริ้วรอยบนใบหน้า มีสารโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 มากกว่าน้ำมันปลาถึง 2 เท่า มีสาร rosmarinic acid และ thuiolin ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการแพ้และการอักเสบได้ดีครับ ซึ่งกลุ่มกรดไขมันโอเมก้า 3 และ 6 เป็นกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับ เนื่องจากร่างกายนั้นสร้างเองไม่ได้ และพบในน้ำมันทั่วไปน้อยมาก และเป็นสารตั้งต้นของโพรสตาแกลนดินในร่างกาย ซึ่งมีผลต่อการทำงานต่างๆ ในร่างกายครับ น้ำมันงาม่อนจึงมีผลต่อสมอง เกี่ยวกับความฉลาดและความจำในวัยทำงาน ป้องกันโรคความจำเสื่อมในวัยชรา นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด ป้องกันโรคหัวใจ และจากการวิจัยน้ำมันงาม่อนยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของปอดในสภาวะของโรคหอบหืด โดยการควบคุมการสร้างเอโคซานอยด์และยับยั้งการสร้างลูโคไทรอีนซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการทำงานระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วยครับ
เห็นไหมล่ะคะท่านผู้ชมว่ายังมีความลับอันทรงคุณค่าที่รอให้มนุษย์ไปค้นพบอีกมากมาย กลับมาพบกับสาระความรู้ใหม่ๆได้ในช่วงคนช่างคิดกับแนนน่าในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทจอแอนคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัด
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าถ้าเรามีการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งและไม่หยุดนิ่ง ก็จะสามารถเป็นคนหัวแถว ได้เช่นเดียวกับบริษัท โตโยต้า เค มอเตอร์ส แห่งนี้ ที่มีความเป็นเบอร์หนึ่งในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทผู้จำหน่ายที่มียอดขายมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย รวมไปถึงศูนย์บริการที่มีผู้เข้าใช้บริการมากเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะดิฉันและรายการ The Owner คนหัวแถว หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคุณผู้ชมจะได้แรงบันดาลใจจากคนหัวแถวของเราในวันนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกัน และวันพรุ่งนี้ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สวัสดีค่ะ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการที่ เราไม่ได้เปลี่ยนแปลง ในความเป็นตัวเองนะครับแต่เราพยายามที่จะหาจุดเด่นและตอกย้ำ ในความเป็นตัวเองตัวของ เค มอเตอร์ ให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการปรับทัศนคติของ พนักงานทุกๆท่านนะครับในองค์กรของบริษัทเนี่ยให้มี direction ที่ เป็นในแนวทางเดียวกัน